สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ The Cat Sector ก็มีหนังดีสปอยเล่าให้ฟังกันเช่นเคย ในวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องอ้ายคนหล่อลวง เมื่อสาวๆหลายๆคนมักจะตกเป็นเหยื่อหลงคารมของชายหนุ่มที่รูปงามคารมหวานๆทำให้เรื่องราวขบวนการนักต้มตุ๋นครั้งใหญ่นี้จึงเกิดขึ้น และเรื่องราวของหนังจะเป็นยังไงต่อมาฟังผมสปอยสรุปย่อเนื้อหาของหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ เริ่มต้นเรื่องมาของหนังที่จังหวัดบุรีรัมย์อีนาสาวผู้โลกสวยใสซื่อ เธอนั้นทำงานเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทเงินกู้ อีกทั้งยังรับจ้างรีวิวสินค้าลงเน็ตผ่าน YouTube อีกด้วย และเธอคือนางเอกของหนังเรื่องนี้นั่นเองล่ะครับ เธอนั้นกำลังเป็นหนี้ก้อนโตเนื่องจากว่าโดนแฟนเด็กที่ชื่อว่าไอ้เพชรหลอกให้กู้เงินมาจ่ายค่าเทอม แล้วไอ้เพชรเนี่ยก็ชิ่งจากเธอไปทำให้อีนาต้องเป็นหนี้กว่า ห้าแสน บาท ใช้หนี้สามปีจะหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ชีวิตประจำวันของอีนานั้นก็ต้องคอยติดตามทวงหนี้ที่ลูกค้าได้กู้เงินของบริษัทไป ไม่เว้นแม้แต่ครูนงนุชซึ่งเป็นครูแท้ๆของอีนาเองที่กำลังร้อนเงินไปสุดๆ เพราะว่าครูนั้นได้ขาดส่งค่างวดมาสองเดือนแล้วรถที่เอามาเข้าไว้ก็กำลังจะถูกยึด ระหว่างที่กำลังทำงานอยู่นั้นเองก็มียอดเงินโอนเข้ามาในบัญชีของอีนาห้าร้อยบาท พร้อมกับมีสายลึกลับโทรเข้ามานะครับ แต่ปรากฏว่าพอรับเข้าไปเนี่ยก็เป็นจากสรรพากรนะที่โทรเข้ามาโอนเงินเข้ามาให้แล้วก็บอกว่าจะมียอดเงินโอนเข้ามาอีกประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท แต่อีนาเนี่ยต้องจ่ายภาษีณที่จ่ายก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะให้อีนาไปทำรายการที่ตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเองครับ อีนาเนี่ยมันก็หลงเชื่อนะว่าจะต้องโอนเงินไปให้อีก ห้าพันห้าร้อย แต่ปรากฏว่าเลขบัญชีพอจะโอนเข้าไปเท่านั้นแหละครับ มันก็กลับกลายเป็นว่าเป็นเลขบัญชีส่วนบุคคลไม่ใช่เลขบัญชีของสรรพากรครับ ทำให้อีนานั้นเกิดเอะใจแล้วก็ตั้งสติขึ้นมาได้ และสงสัยว่าแก๊งนี้จะต้องเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาหลอกเอาเงินอย่างแน่นอนเธอจึงให้เพื่อนนั้นช่วยเช็คบัญชีที่โอนเงินเข้ามาทีแรกให้ก่อนครับ และปรากฏว่าพอเช็คเข้าไปเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเลขบัญชีของใคร รู้แม้กระทั่งหน้าตาและที่อยู่ตามทะเบียนบ้านอีกด้วยนะครับ เธอจึงขู่ที่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ฝั่งพ่อหนุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนนี้ที่ชื่อว่าทาวเวอร์รู้ว่าจะถูกจับได้แล้วเนี่ยจึงหาวิธีประนีประนอมกับอีนาเสียก่อน โดยเขาเสนอว่าจะช่วยใช้หนี้ให้สองเดือนเพื่อเป็นการไถ่โทษ และจะขอร้องให้ลบคลิปเสียงและอย่าเอาเรื่องเขาเลย อีนาจึงนัดเจอกับทาวเวอร์ แต่สิ่งที่เธอต้องการเนี่ยคือเงิน ห้าแสน บาทคืนจากไอ้เพชรแฟนเก่าที่หลอกเอาเงินของเธอไปนั่นเอง ทำให้ทาวเวอร์ต้องคิดแผนที่จะหลอกเอาเงินก้อนนี้มาให้ได้ สรุปทั้งสองคนตกลงที่จะดีลงานนี้ด้วยกันเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันนั่นเองล่ะครับ ไอ้เพชรเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีที่ใช้คารมเก่งชอบหลอกสาวๆ โดยเฉพาะสาวๆที่มีเงิน ตอนนี้กำลังคบหาอยู่กับเจ๊กนกเจ้าของบริษัทกนกพรทัวร์นั่นเอง ส่วนทาวเวอร์นั้นเป็นนักต้มตุ๋นมืออาชีพ ผ่านงานมาอย่างโชกโชน พร้อมทั้งมี skill อ่านปากที่สามารถรู้ได้ว่าใครนั้นพูดอะไร เนื่องจากว่าเขาเคยฝึกมาสมัยที่ติดคุก เพราะว่าต้องดูทีวีที่ไม่ได้เปิดเสียงในคุกนั่นเองล่ะครับ ทาวเวอร์วางแผนเอาไว้ว่าจะปลอมเป็นบริษัททัวร์และจะเข้าไปติดต่อที่โรงแรมเรือแกน โรงแรมระดับหรูที่สุดในจังหวัด และจะไป survey ดูสถานการณ์ก่อน ที่นั่นทาวเวอร์กับอีนาได้เข้าไปพร้อมกัน แล้วได้พบกับผู้จัดการฝ่ายขายของโรงแรมที่ชื่อว่าพี่แซมนะครับ ที่ดูแลเรื่องของการตลาดและก็งานขายโดยเฉพาะ อีกทั้งยังรู้มาว่าพี่แซมเนี่ยสนิทกับไอ้เพชรมากอีกด้วยทาวเวอร์จึงผุดไอเดียมาว่าจะลงทุนให้พี่แซมเนี่ยได้ไปเที่ยวรัสเซียแบบฟรีๆเพื่อเป็นการเอาใจแล้วก็เป็นการฝากเนื้อฝากตัวกับพี่แซมด้วย แต่จริงๆแล้วแผนนี้คือเป็นแผนขั้นแรกที่จะให้พี่แซมไม่อยู่เมืองไทยต่างหาก วงเงินที่จะหลอกจากไอ้เพชรมาเนี่ยในรอบนี้ไม่ใช่ ห้าแสน บาทอย่างที่คิดนะครับ แต่จะเป็นจำนวนเงินถึง สามล้านบาทเลยทีเดียว เพราะว่าจะต้องมีตัวละครหลายตัวได้แก่ทาวเวอร์เอาไปก่อน หนึ่งล้านบาท และนักต้มตุ๋นมืออาชีพอีกหนึ่งคนที่คิดค่าจ้าง หนึ่งล้านบาท ส่วนอีนาเอาไป ห้าแสน และก็มีหน้าม้าสมัครเล่นอีกหนึ่งคนที่จะต้องเอาไป ห้าแสน บาท แล้วคนที่จะมาเล่นเป็นหน้าม้าหรือตำแหน่งนกต่อคนนี้ก็คือครูนงนุชครูสอนภาษาจีนของอีนาที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงินที่สุดนั่นเอง แผนนี้ก็คือจะให้ครูนงนุชเนี่ยปลอมตัวเป็น ซี อี โอ เบียร์หลิงวูของจีน โดยใช้ชื่อว่าพี่หลิว ที่ทั้งสวยเก่งพูดภาษาจีนได้ดูไฮโซ และที่สำคัญโปรไฟล์นั้นรวยสุดๆ พอรู้ว่าไอ้เพชรมันชอบหลอกผู้หญิงที่มีเงิน และมันจะต้องติดกับดักครั้งนี้อย่างแน่นอน ทาวเวอร์ได้ปลอมเมลใหม่ขึ้นมาแล้วก็ติดต่อไปที่บริษัททัวร์ของไอ้เพชรนะ แล้วก็อ้างว่าจะมีการติดต่อดีลงานใหญ่กับบริษัทหลิงวูนั่นเอง พร้อมนัดเจอกันที่สำนักงานของหลิงวูในกรุงเทพอีกด้วย เพื่อให้ไอ้เพชรมันได้เชื่อถือและจะได้ดูสมจริงมากที่สุด ทั้งสามคนทั้งครูนงนุชแล้วก็อินนารวมถึงทาวเวอร์เนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องนั่งเครื่องมาที่กรุงเทพ ในวันที่เพชรมาถึงตึกนะครับก็กำลังจะขึ้นไปที่ชั้นของบริษัทหลิงวูแต่ว่าทาวเวอร์ที่สังเกตการอยู่ก็แกล้งส่งข้อความไปบอกว่าเปลี่ยนแผนให้มาเจอกันที่ร้านกาแฟที่ด้านล่างล็อบบี้แทน ทางด้านของพี่แซมครับ ตอนนี้ก็ได้ตั๋วฟรีมาจากทาวเวอร์นะ ตอนนี้ก็กำลังบินไปเที่ยวที่รัสเซียแล้ว ทำให้ทางสะดวกแบบสุดๆ พวกเขาทั้งหมดมีระยะเวลาเพียงแค่ หก วันก่อนที่พี่แซมจะกลับมาเมืองไทยนะ และก็จะต้องหลอกเอาเงินให้เพชรให้สำเร็จให้ได้ งานแรกที่แก๊งต้มตุ๋นจะต้องทำเนี่ยคือต้องเข้าไปเปลี่ยนเบอร์ของพี่แซมในมือถือของไอ้เพชรให้มาเป็นเบอร์ของทาวเวอร์ให้ได้เสียก่อน โดยห้ามไม่ให้มันรู้ตัวทาวเวอร์ใช้ให้ครูนงนุชเนี่ยปลอมเป็นพี่หลิวนะ สาวใหญ่ ซี อี โอ ของเบียร์หลิงวูไทยแลนด์ มาติดต่อว่าจะพา partner มาดูพันธุ์ข้าวที่ภาคอีสานของไทย เพื่อจะผลิตเบียร์สูตรใหม่ โดยเพชรนั้นจะต้องช่วยดีลโรงแรมที่ดีที่สุดให้กับพี่หลิว โดยโรงแรมเลอแกนนั้นคือคำตอบที่ใช่ที่สุดในการดีลงานวันนั้น เพราะทั้งหรูไฮโซแบบสุดๆ ถึงแม้ว่าจะราคาสูงก็ตาม อีกทั้งพี่หลิวยังดูดีไฮโซ เรียกได้ว่าถูกใจไอ้เพชรที่ชอบหลอกสาวรุ่นใหญ่ที่มีเงินอยู่แล้วแผนก็ยังคงดำเนินการต่อไป เมื่อพี่หลิวขอมือถือจากไอ้เพชรเพื่อมาคำนวณค่าเงินหยวนระหว่างที่คุยโทรศัพท์ แผนที่สองก็ดำเนินการต่อทันที คือจะใช้ให้อีนาเนี่ยออกมาเบนความสนใจ เพื่อที่ว่าจะให้ไอ้เพชรได้ลักออกมาจากตรงนั้น แล้วมันก็ได้ผลจริงๆเสียด้วย ไอ้เพชรกลัวอีนาที่เป็นแฟนเก่าเข้ามาก่อกวนทวงเงิน มันเลยรีบขอตัวไปหาอีนาก่อน ส่วนอีนาก็มีหน้าที่ที่จะถ่วงเวลาไอ้เพชรให้ได้นานที่สุด จนกว่าทาวเวอร์จะเข้าไปหาพี่หลิว แล้วเอามือถือของไอ้เพชรมาเปลี่ยนเบอร์ตามแผนที่วางเอาไว้ ซึ่งก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่สุดท้ายแผนการนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีหลังจากเสร็จสิ้นไปในแผนขั้นแรกเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นต่อมาเคยเพชรเนี่ยจะต้องติดต่อไปที่โรงแรมเรือแกนใช่ไหมครับแล้วคนที่จะต้องดีลงานด้วยเนี่ยก็คือพี่แซมผู้จัดการฝ่ายขายนั่นเองแต่อย่างที่บอกละครับตอนนี้พี่แซมในเครื่องของไอ้เพชรเนี่ยมันคือเบอร์ของทาวเวอร์ที่เมมเข้ามาใหม่อีกทั้งพี่แซมตัวจริงก็ไม่อยู่ทำให้ทำงานง่ายขึ้นแล้วแผนเนี่ยก็จะไม่แตกอย่างแน่นอน ทาวเวอร์ก็ได้พิมพ์ข้อความตอบกลับมานะบอกว่าตอนนี้พี่แซมเนี่ยไม่อยู่หลายวันเดี๋ยวจะให้ลูกน้องที่ชื่อว่าพงศกรไปช่วยดูแลงานนี้แทนเอง แล้วตัวละครตัวสุดท้ายหรือนักต้มตุ๋นมืออาชีพที่จะมาเล่นบทพงศกรก็คือพี่โจนนั่นเองครับพี่ชายแท้ๆของทาวเวอร์พี่โจนนั้นมากมายด้วยความสามารถทั้งกระล่อนเนียนได้ทุกสถานการณ์เรียกได้ว่าร้ายกาจกว่าทาวเวอร์มากมายหลายเท่านักตอนนี้เท่ากับว่าแก๊งต้มตุ๋นครบทีมทั้งสี่คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันต่อมาพี่โจนเนี่ยต้องเข้าไปเสนอราคาที่บริษัทของไอ้เพชรนะโดยราคาห้องที่ตกลงกันไว้คือสามล้านหกแสนบาทที่ตั้งราคามาขนาดนี้เนี่ยก็เพราะรู้ว่ายังไงยังไงไอ้เพชรมันต้องต่อรองราคาอย่างแน่นอนซึ่งก็เป็นไปตามคาดละครับราคาทีแรกเนี่ยไม่อาจจะตกลงกันได้อย่างแน่นอนทำให้พี่โจรต้องงัดไม้เด็ดแกล้งออกมาต่อรองราคานอกห้องก่อนแต่จริงๆแล้วพี่แกเนี่ยแค่ออกมาร้องเพลงเท่านั้นละครับ สรุปดีลงานในวันนั้นเนี่ยถ้าไอ้เพชรจ่ายเงินสดจะสามารถลดค่าห้องไปได้ที่สามล้านบาทซึ่งจะต้องจ่ายเงินสดเท่านั้นซึ่งทั้งสองคนก็ตกลงตามนี้ แผนต่อไปคือให้พี่หลิวเนี่ยอ่อยแรงๆเลยแล้วก็จะต้องหว่านล้อมเพื่อที่จะให้เพชรช่วยจ่ายเงินค่าโรงแรมไปให้ก่อนสามล้านโดยในช่วงนี้เนี่ยก็อ้างว่าเป็นช่วงที่ใกล้ปีใหม่พอดีเลยพี่หลิวเนี่ยบริษัทหยุดหลายวันและตนเองนั้นก็เพิ่งซื้อรถสปอร์ตคันใหม่มาด้วยแต่เพชรเนี่ยมันก็แข็งนะไม่ยอมตกลงที่จะจ่ายเงินให้บอกว่าให้พี่หลิวเนี่ยสามารถจ่ายหลังปีใหม่ก็ได้ในเมื่อเพชรดึงดันที่จะไม่ยอมจ่ายเงินครับพวกเขาทั้งหมดจึงต้องเปลี่ยนแผนใหม่ แผนที่พวกเขาจะใช้เรียกว่าแผนแคชเชียร์เช็คนั่นเองครับโดยจะเอารถของทาวเวอร์เนี่ยไปเข้าไฟแนนซ์ก่อนเพื่อให้ได้เงินหนึ่งล้านบาทแล้วก็เอาเงินหนึ่งล้านบาทตรงนี้เนี่ยไปแลกแคชเชียร์เช็คที่ตึกหลิงหวูในกทมซึ่งมันก็จะได้ดูเนียนๆหน่อยเหมือนกับว่าเช็คนั้นออกมาจากที่นั่นจริงๆเสร็จแล้วก็ให้ถ่ายรูปเนี่ยส่งไปให้เพชรดูว่าสะกดชื่อถูกไหมตรงไหมอะไรประมาณนี้แหละครับแล้วก็ให้พี่หลิวเนี่ยนัดหมายทำทีว่าจะให้เอาเช็คไปให้เพชรแต่พอถึงเวลาเนี่ยก็ให้บอกว่าแกล้งลืมนะแล้วก็นัดให้มารับเช็คอีกทีในวันหลังและขอร้องให้เพชรจ่ายค่าโรงแรมไปก่อนล่วงหน้า ซึ่งแน่นอนว่าไอ้เพชรเนี่ยมันต้องสงสัยเรื่องแคชเชียร์เช็คอย่างแน่นอนละครับภายหลังไอ้เพชรมันก็ได้โทรไปเช็คกับทางธนาคารเพื่อดูว่าหมายเลขเช็คนั้นมีอยู่จริงๆหรือว่าโกหกกันแน่ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องมีอยู่จริงอยู่แล้วละครับแถมยังทำธุรกรรมที่ตึกหลิงหวูอีกด้วยธนาคารก็ยืนยันให้เองทำให้ไอ้เพชรเนี่ยพอที่จะไว้ใจพี่หลิวต่อไปได้มากยิ่งขึ้นแล้วฝั่งนักต้มตุ๋นเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเงินหนึ่งล้านบาทไปก่อนเสียด้วยและทั้งหมดนี้ก็ลงล็อกตามแผนที่ได้วางเอาไว้นั่นเองล่ะครับ ทุกอย่างเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ เพราะทางก็สะดวกตามกำหนดการพี่แซมนั้นจะกลับมาไทยอีกประมาณสามวันทำให้แก๊งต้มตุ๋นมีเวลาพอที่จะเช็คบิลในเพชรนั่นเอง ระหว่างที่กำลังสบายอกสบายใจอยู่นั่นเองนะครับ พี่แซมก็ได้ไลน์มาบอกว่าต้องกลับไทยด่วน เนื่องจากว่าตอนไปเที่ยวเนี่ยเมียนั้นถูกหมากัดทำให้แก๊งต้มตุ๋นเหลือระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นที่จะต้องเอาเงินสดออกมาจากไอ้เพชรให้ได้ ไม่งั้นถ้าปล่อยพี่แซมกลับมาเนี่ยแผนต้องแตกอย่างแน่นอน ทาวเวอร์นัดหมายให้พี่โจนเข้าไปรับเงินสดในทันที แต่ว่าไอ้เพชรเนี่ยมันก็ไม่ได้จ่ายเงินสามล้านตามที่ตกลงกันไว้นะครับ มันกะว่าจะมัดจำก่อนแค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้น พี่โจนก็พยายามต่อรองนะว่าถ้ามัดจำก่อนหนึ่งล้านเนี่ยจะต้องจ่ายราคาเดิมคือสามล้านสามแสนบาทที่คุยกันไว้ ไอ้เพชรมันก็บอกว่างั้นผมยังไม่มัดจำก็แล้วกัน รอให้พี่แซมกลับมาก่อน น่าจะคุยกันง่าย เพราะว่ายังไงเพชรก็สนิทกับพี่แซมอยู่แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นพี่โจนก็เลยต้องหมดทางเลือกครับ ต้องรับเงินหนึ่งล้านบาทมาก่อน ไม่งั้นคงอดไม่ได้สักบาทอย่างแน่นอน พี่โจนแบ่งเงินกับทาวเวอร์ และทั้งสองคนเนี่ยก็มองว่าตอนนี้แผนมันตันหมดแล้ว คงทำอะไรไม่ได้มาก จึงตกลงแบ่งเงินกันแล้วก็แยกย้าย ปล่อยให้อีนากับพี่หลิวรออยู่ที่โรงแรม โดยทั้งสองคนนั้นก็ไม่รู้เลยว่าตนเองนั้นได้เสียรู้แก๊งต้มตุ๋นของจริงเข้าไปแล้ว อีนานั้นเชื่อใจทาวเวอร์อย่างมากเลยนะครับ ได้แต่นั่งรอทาวเวอร์ว่าเมื่อไหร่จะกลับมากินข้าวเย็นพร้อมกัน แต่สุดท้ายก็รอเกอร์ ถึงแม้ว่าจะโทรหาทาวเวอร์นะ แต่ทาวเวอร์ก็ได้ตัดสายทิ้ง เธอเองก็ทั้งไว้ใจและก็รู้สึกชอบทาวเวอร์มากยิ่งขึ้น ไม่คิดเลยว่าจะต้องโดนผู้ชายหลอกซ้ำสองแบบนี้ แต่อยู่ๆทาวเวอร์ก็กลับมาหานะ ทาวเวอร์เองก็ยอมรับในสิ่งที่ได้ทำลงไปว่าตนนั้นไม่ได้ดีเดย์อะไรมากมายนัก เขาเป็นนักต้มตุ๋นหลอกคนมาก็มากมาย อินาจะเชื่อใจคนอย่างเขาไปทำไม ทาวเวอร์ได้เล่าเรื่องราวแล้วก็บอกความจริงทั้งหมดว่าตอนนี้ได้เงินมาแค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้น ถ้าจะลุยกันต่อเนี่ยเขาก็พอที่จะนึกแผนบางอย่างออกแล้ว เพื่อที่ว่าจะได้แบ่งผลประโยชน์ตามที่ได้ตกลงกันไว้ แต่รอบนี้อินาก็ได้บอกว่าถ้าจะลุยกันต่อเนี่ยเธอจะต้องเป็นคนถือเงินคนสุดท้ายเท่านั้น เพราะว่าเธอไม่เชื่อใจใครอีกต่อไปนั่นเอง แผนในรอบสุดท้ายที่ทาวเวอร์จะได้วางขึ้นมาครับก็คือจะสานต่อจากแผนเดิมนั่นแหละคือไอ้เพชรเนี่ยมันรู้ว่าพี่หลิวนั้นอ้างว่าซื้อรถสปอร์ตคันใหม่มาเลยจะใช้จุดนี้เพื่อล่อให้เพชรมาร่วมลงทุนซื้อรถสปอร์ตในราคาทุนนั่นเองและทาวเวอร์จะเล่นบทเป็นพ่อค้าคนนี้ด้วยตนเอง หลังจากนั้นให้พี่หลิวโทรไปบอกไอ้เพชรให้มารับเช็คที่บุรีรัมย์ครับโดยอ้างว่าพี่หลิวต้องมาดูพันธุ์ข้าวที่นี่และยังมีของที่จะมาเซอร์ไพรส์เพชรอีกด้วย เมื่อเพชรมาถึงเจอกับพี่หลิวพี่หลิวก็บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเพชรค่อยไปเอาเช็คที่ห้องพี่ก็แล้วกันนะแล้วก็ใช้รถเฟอร์รารี่คันใหม่นี่แหละครับที่ทาวเวอร์มาส่งให้กับพี่หลิวเองเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้กับไอ้เพชร ซึ่งก็ดูเหมือนว่าไอ้เพชรเนี่ยจะชอบรถสปอร์ตเป็นอย่างมากเลยและก็อยากได้เป็นเจ้าของอย่างมากอีกด้วยเท่ากับว่างานนี้ก็เข้าตามแผนแล้วครับ ทาวเวอร์ตอนนี้ใช้ชื่อว่าออโต้ มีดีกรีเป็นถึงเจ้าของธุรกิจนำเข้ารถสปอร์ต และเป็นที่ปรึกษาพันธุ์ข้าวให้กับพี่หลิว แถมยังมีโรงสีข้าวอยู่ที่บุรีรัมย์อีกด้วย พี่หลิวเองก็ตะล่อมแถมชวนเพชรนั่งเฟอร์รารี่ ทาวเวอร์ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวไปที่โรงสีข้าวของผมดีกว่า เพราะที่นั่นเนี่ยกว้างดี ซึ่งทั้งไอ้โรงสีข้าวแล้วก็รถเฟอร์รารี่นะครับ ล้วนแต่เป็นของที่ fake ขึ้นมาทั้งนั้นละครับ เช่าเข้ามาทั้งนั้นเลย แต่แผนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะได้ผล เพราะว่าแก๊งนี้เล่นกันเนียนจริงๆหลังจากที่ test รถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย พี่หลิวก็เดินตามแผนต่อเลย ทาวเวอร์แกล้งเช่ารถมาอีกคันหนึ่ง ทำทีว่าจะจ้างคนมาถ่ายลงเพจ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถที่ทำทีว่าจะให้พี่หลิวซื้อต่อไปเอาใจ partner ทางพี่หลิวและทาวเวอร์ได้แกล้งคุยกันให้ไอ้เพชรได้ยิน ทาวเวอร์แกล้งบอกว่าจะขายรถคันนี้ในราคาทุนให้กับพี่หลิวเพียงแค่สี่ล้านบาทเท่านั้น แต่ราคาเต็มเนี่ยหกล้านบาท ซึ่งถ้าขายต่อยังไงก็ได้กำไรแน่ๆสองล้านกันเลยทีเดียว แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องจ่ายเงินสดภายในเย็นนี้เท่านั้น ไม่งั้นจะให้กับคนอื่นที่พร้อมรับทันที ซึ่งพี่หลิวก็ทำทีว่าเงินไม่พอนะ สงสัยอาจจะต้องขายหุ้นเพื่อมาซื้อซะแล้วละมั้ง เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ชอบให้คนอื่นมาซื้อตัดหน้า แต่การจะขายหุ้นเนี่ยก็เสียดายครับ จึงแกล้งชวนเพชรมาลงทุนด้วยคนละสองล้านบาทส่วนถ้าขายได้กำไรสองล้านเนี่ยพี่หลิวจะยกเงินตรงนี้ให้เพชรหมดเลยกำไรเนี่ยพี่หลิวไม่เอาหรอก และแล้วก็เป็นไปตามคาดครับไอ้เพชรไม่อยากเสียหน้ากลัวว่าคนอื่นมองว่าตนเองนั้นไม่มีตังค์แล้วก็กลัวเสียเหยื่ออย่างพี่หลิวไปด้วยจึงตกลงที่จะนำเงินมาลงทุนในครั้งนี้ด้วยนั่นเองล่ะครับ พี่หลิวก็เล่นตามบทต่อเลยคือตัวเองเนี่ยจะลงเงินสองล้านไอ้สองล้านเนี่ยก็ได้มาจากหนึ่งล้านบาทที่ได้มาจากไอ้เพชรนั่นเองส่วนอีกหนึ่งล้านจะมาจากแคชเชียร์เช็คที่กำลังให้อินาไปแลกเงินกลับมาให้ทันก่อนเย็นวันนี้นั่นเอง ส่วนทางด้านของไอ้เพชรนะครับก็รีบโทรไปขอเงินจากเจ๊กนกแฟนของมันทันทีแต่ว่าตอนนี้เจ๊กนกเนี่ยไม่สะดวกที่จะให้เงินอีกแล้วเนื่องจากว่าเพิ่งถอยรถป้ายแดงมาเปย์ให้ไอ้เพชรไปเมื่อต้นเดือนนั่นเองทำให้ไอ้เพชรไม่มีเงินจ่ายในเย็นนี้จึงจำเป็นที่ต้องปฏิเสธพี่หลิวไป เมื่อแก๊งต้มตุ๋นรู้ว่าไอ้เพชรมันลังเลนะครับพี่หลิวกับทาวเวอร์เนี่ยก็ออกแนวเซ็งๆนะครับแต่ก็ยังพอมีเวลาที่จะถอยออกมาตั้งหลักก่อนโดยพี่หลิวทำเป็นไม่สนใจไอ้เพชรแล้วแล้วก็บอกว่าคืนนี้เนี่ยถ้าจะมาเอาเช็คเดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกันว่าจะมารับที่ไหนหรืออาจจะฝากเอาไว้ให้ที่ล็อบบี้ก็ได้ หลังจากนั้นพี่หลิวและทาวเวอร์เนี่ยก็รีบออกมาเพื่อรับอีนาที่สนามบินทันทีส่วนไอ้เพชรก็รู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากเลยละครับที่ตอนนี้พี่หลิวมองว่าตนเองนั้นเงินไม่ถึงแถมท่าทีของพี่หลิวก็ดูไม่สนใจและตีตัวออกห่างไอ้เพชรเสียด้วยไอ้เพชรเนี่ยมันก็กลัวเสียเหยื่ออย่างพี่หลิวไปละครับ ในขณะที่กำลังขับรถตามกันออกมาอยู่นั่นเองครับก็มีโทรศัพท์จากพี่แซมโทรมาหาไอ้เพชรนะไอ้เพชรเนี่ยมันก็ดูงงนะว่าทำไมเบอร์พี่แซมที่เมมไว้ทำไมถึงไม่ขึ้นชื่อ เมื่อได้พูดคุยกับพี่แซมก็รู้ความจริงว่าไม่มีเซลล์ที่ชื่อพงศกรไม่มีการติดต่อดีลงานจองโรงแรมใดๆทั้งสิ้นพี่แซมเองก็ไม่ได้ติดสัมมนาแต่ว่าความจริงแล้วเพิ่งกลับมาจากรัสเซียต่างหากพอโทรไปเช็คกับธนาคารเนี่ยแคชเชียร์เช็คก็ถูกยกเลิกไปแล้วงานนี้คนที่น่าสงสัยก็หนีไม่พ้นพี่หลิวกับทาวเวอร์นั่นเองนะครับเรื่องนี้มันชักจะแปลกๆแล้วล่ะไอ้เพชรจึงขับรถสะกดรอยตามออกไป เมื่อตามไปถึงสนามบินไอ้เพชรก็เห็นว่าอีนากำลังขึ้นรถไปกับสองคนนั้นพอดีเลยทำให้แน่ใจได้เลยว่าอีนาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของแผนการทั้งหมดนี้ เพชรมันก็ได้สะกดรอยตามไปจนเข้าไปพบกับอีนาในห้องอาหารตามลำพังและทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันและถกเถียงในเรื่องที่เกิดขึ้นเพชรยอมรับว่าตัวเองหลอกอีนาและเจกนกก็เพราะว่าตนเองนั้นต้องเอาตัวเองให้รอดเช่นเดียวกันและตอนนี้เพชรเองก็รู้สึกผิดและจะแจ้งความดำเนินคดีจับแก๊งพวกนั้นก็ได้แต่ไม่อยากให้คนดีๆอย่างอีนาต้องมาเกี่ยวข้องกับไอ้นักต้มตุ๋นพวกนี้เพราะว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนก็ไม่รู้ไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นเองและเขาก็อยากจะไถ่โทษที่เคยทำผิดกับอีนาจึงวางแผนให้อีนาหักหลังแก๊งต้มตุ๋นพวกนี้นั่นเองล่ะครับ โดยทีแรกเนี่ยจะทำตามแผนของนักต้มตุ๋นเช่นเดิมเลยแต่พออีนาได้เงินแล้วให้นำเงินสี่ล้านมาแบ่งกันเพชรขอแค่เงินของเพชรคืนแค่นั้นเองที่เหลือจะยกให้อีนาทั้งหมดเลยซึ่งอีนาก็คงต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าจะเชื่อใจแฟนเก่าที่เคยหลอกเอาเงินของตนเองไปหรือจะเลือกเชื่อใจนักต้มตุ๋นที่ตนเองนั้นเคยมองว่าเป็นคนดี จากนั้นทุกอย่างก็ดำเนินไปตามแผนการละครับไอ้เพชรเอาเงินสดจากเงินเก็บของบัญชีตัวเองสองล้านบาทไปลงทุนกับพี่หลิวและทาวเวอร์เหมือนเดิมเมื่อนัดหมายเซ็นสัญญาเรื่องรถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางด้านพี่หลิวกับทาวเวอร์ก็นำเงินสดทั้งหมดใส่กระเป๋าไปให้อีนาตามคาดเพื่อนำเงินไปฝากเข้าบัญชีของทั้งสี่คน แต่อีนาก็ไม่ได้ทำตามนั้นนะครับเธอนำเงินทั้งหมดไปหาไอ้เพชรสุดท้ายมันก็เป็นแผนการที่ไอ้เพชรใช้หลอกนางเอกของเราอีกเช่นเคย พอมันได้เงินทั้งหมดไว้ในรถแล้วมันก็ยิ้มหัวเราะชอบใจใหญ่ที่นางเอกโง่ให้มันหลอกอีกเช่นเคย แต่ทว่ารอบนี้มันก็เกมพลิกนั่นเองครับอินาไม่ได้เป็นเหยื่ออีกแล้วแต่คนที่โดนหลอกกลับเป็นไอ้เพชรเสียเอง เรื่องราวทั้งหมดเป็นเพราะทาวเวอร์ได้ซ้อนแผนเอาไว้เลยว่าหากแผนที่หนึ่งหลอกให้เพชรลงทุนซื้อรถไม่สำเร็จพวกเขาจะเดินแผนสองต่อทันทีใช่แล้วครับเหตุการณ์ตั้งแต่พี่แซมโทรหาไอ้เพชรไอ้เพชรเห็นหน้าอีนาที่สนามบินจนถึงตอนนี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในแผนการของทาวเวอร์ทั้งสิ้นกว่าไอ้เพชรจะรู้ตัวว่าเงินในกระเป๋าเป็นแค่เงินปลอมอีนาก็หนีหายไปแล้วอีกทั้งเจ๊กนกยังได้รับคลิปเสียงจากอีนาที่ไอ้เพชรยอมรับว่าหลอกทุกคนทำให้เจ๊กนกโมโหและไล่ไอ้เพชรออกจากบริษัทพร้อมทั้งข่มขู่ไม่ให้ไอ้เพชรแจ้งความแก๊งต้มตุ๋นที่เอาความจริงมาบอกอีกด้วยส่วนนักต้มตุ๋นทั้งสี่คนก็ได้แบ่งเงินกันตามที่ตกลงกันไว้ครูนงนุชหรือพี่หลิวของเราก็ได้ไถ่รถคืนได้สำเร็จและจะไม่ทำเรื่องหลอกลวงใครๆอีกเลยส่วนพี่โจรนั้นก็ร้ายกาจยิ่งนะครับก็ได้แอบเอาเงินส่วนของทาวเวอร์ไปลงทุนทำทัวร์หลอกนักท่องเที่ยวเช่นเคยแต่ว่าภายหลังเนี่ยโดนพิษโควิดเล่นงานเข้าเรื่องแดงขึ้นจึงโดนตำรวจจับอีกรอบหนึ่งส่วนทางด้านอีนาและทาวเวอร์ครับก็ตกลงที่จะคบกันโดยทาวเวอร์นั้นได้ตั้งใจว่าจะหันไปทำอาชีพที่สุจริตนั่นเองและหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่จากช่องของ The Cat Sector ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ